สวัสดีครับทุกคน ก็สวัสดีปีใหม่นะครับนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับนะ ปีใหม่ปีนี้เป็นปีใหม่ที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าเป็นปีใหม่ที่เงียบสงบมากนะครับนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโควิดกำลังแพร่เลยครับช่วงนี้นะครับนะ แล้วก็ตามรูปปกเลยนะครับ บ้านผมเนี่ยนะครับกำลังโดนโควิดล้อมรอบครับนะ หลายๆคนถ้าติดตามผมมานานแล้วเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับนะ ซึ่งจังหวัดชลบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ดูรูปเลยครับ อันดับที่สามครับ สีแดงแป๊ดนะครับนะ เป็นอันดับท็อปสามที่ไม่ได้รู้สึกดีใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนะ แล้วถ้าถามว่าผมเนี่ยอยู่โซนไหนครับ ผมบอกเลยครับว่าโซนยอดฮิตนะครับ โซนท่องเที่ยวนะ อยู่พัทยานะครับนะ แล้วตอนนี้นะครับ สาธารณสุขของชลบุรีเนี่ยได้ออกมา ห้า ไทม์ไลน์นะครับ เป็นจุดเสี่ยงที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยได้ไปนะครับนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดเสี่ยงกับบ้านผมเนี่ยมันห่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในโปรแกรม Google Earth Pro นะครับนะ ซึ่งผมเนี่ยได้ mark จุดไทม์ไลน์ต่างๆเอาไว้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเราไปที่เมืองพัทยาก่อนครับ ไปเที่ยวกันนะ ไปครับ เมืองพัทยานะครับนะ ขอซูมออกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ละไทม์ไลน์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมได้ทำการ mark จุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไทม์ไลน์แรกครับ แค่ไทม์ไลน์แรกก็สยองแล้วนะครับ ดูสิครับ เยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะไปไหนนักนะครับนะ อารมณ์เหมือนคนมาเที่ยวอะนะนะครับ เรามาดูไทม์ไลน์ที่สองครับ อันนี้น้อยหน่อยนะครับนะ เรามาดูไทม์ไลน์ที่สามกันครับ เป็นไงครับ ไทม์ไลน์ที่สาม มีจุดตรงนี้ด้วยนะครับนะ ก็คือสัตหีบนะครับ ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวแหละนะครับนะ ไทม์ไลน์ที่สี่ครับ โอ้โห พอๆกันนะครับ ไทม์ไลน์ที่ห้าครับ เรียกได้ว่ากระจุกอยู่โซนพัทยาเยอะมากนะครับ แล้วทุกคนเข้าใจไหมครับว่า อันนี้คือ ห้า ไทม์ไลน์ที่ปล่อยออกมานะครับ แล้วมันก็อาจจะมีไทม์ไลน์ลึกลับอีกนะครับนะ ซึ่งถ้าเราเปิด ห้า ไทม์ไลน์พร้อมกันครับ เราซูมเข้าไปก่อนครับ นี่นะครับ แล้วถ้าถามว่าบ้านผมอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นไงนะครับ เรียกได้ว่าโดนล้อมรอบนะครับ แล้วดูนะ ทุกคนดูสี่จุดนี้ครับ สี่เหลี่ยมเลยอ่ะนะ อยู่จุดศูนย์กลางเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลากจุดให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโซนที่ใกล้เคียงกันนะครับ โซนอื่นมันจะแบบหลุดไปแล้วเห็นปะนะครับ อันนี้คือโซนใกล้เคียงกันนะครับ เรียกได้ว่าฉลองปีใหม่เลยครับนะ ฉลองอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านยาวๆไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะป้องกันตัวเองตลอดนะครับ ไม่เคยไม่ใส่แมสนะครับ แต่ว่าดูสิครับนะฮะ อยู่บ้านดีกว่านะครับ ไม่อยากออกไปไหนเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าแต่ละจุดเนี่ยมันห่างกันมากนะ เอาจริงๆอ่ะไม่ห่างนะครับ โดยเฉพาะ สามสี่ จุดนี้นะครับ ไม่ได้ห่างจากบ้านผมเลยนะครับ ไอ้ที่ล้อมบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาบ่นเรื่องนี้แหละนะครับ คือไม่รู้จะไปบ่นกับใครดีนะครับ ไอการโดนล้อมเนี่ยนะนะครับ ก็ผมจะบ่นเพียงเท่านี้แหละนะครับนะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ แถวบ้านผมนี่อากาศเปลี่ยนแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอ่ะนะครับ และบางทีอ่ะอากาศเปลี่ยนทำให้เป็นไข้ครับ บางคนก็จะหลอนไง เฮ้ย นี่กูติดยังวะ นี่กูเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ซึ่งอากาศมันเหมือนแกล้งเราอ่ะนะครับ ทำให้เราหลอนไปเองนะ ก่อนที่เราจะเป็นโควิด ผมว่าเราเป็นโรคประสาทก่อนนะครับ อืม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วก็ติดตามจนถึงทุกวันนี้นะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะ บ๊ายบายครับทุกคนนะ